ห่างหายไปนานค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ครูรินนำเสนอซิ่นดีๆเกรดพรีเมียมที่จะอยู่กับคุณได้ยาวนานที่สุดเลยค่ะเรียกซิ่นมุกสลับลายค่ะผืนนี้เป็นสีน้ำตาลอมชมพูกะปิค่ะสำหรับท่านที่ชอบแนวคลาสสิกนะคะครูรินแนะนำผืนนี้เลยหัวตัวเชิงเข้ากันเป๊ะมากๆค่ะ มาดูความงามของซิ่นผืนนี้ใกล้ๆกันนะคะหัวซิ่นค่ะ ครูรินเลือกใช้สีแดง ก่ำๆแดงโบราณที่มีความดำผสมด้วยนะคะเป็นแดงน้ำหมากแดงมังคุดแบบนี้เลยค่ะเป็นงานคลาสสิกนะคะ ส่วนบริเวณรอยต่อของหัวซิ่นกับตัวซิ่นนะคะครูรินมีการด้นมือนะคะอันนี้ถ้าเป็นภาษาไทยพวนเรียกว่า ดุลายแอลมดแดงค่ะแบบนี้เลยนะคะ สวยงามนะคะ ซิ่นผืนนี้นะคะกว่าจะทอขึ้นมาได้เนี่ยใช้ด้ายทอสี่เฉดด้วยกันก็คือสีมังคุดนะคะสีอิฐค่ะสีเทาค่ะแล้วก็สีชมพูกะปินะคะแต่ ความพิเศษค่ะเดี๋ยวให้โฟกัสนี่คุณผู้ชมความพิเศษก็คือบริเวณตัวซิ่นนะคะใช้เส้นไหมในการทอค่ะในความเรียบหรูมีความเงาวาวแบบนี้ค่ะซึ่งไหมแบบนี้นะคะไหมลักษณะของสุโขทัยอะค่ะ ดูแลง่ายไม่ยุ่งยากค่ะ แบบฝ้ายทั่วๆไปเลยนะคะแล้วก็มีการบุผ้ากาวรับประกันว่าเวลาคุณเดินนะคะไหมนี้นะคะจะเงาวาวต้องแสงนะคะสวยงามมากๆค่ะ อันนี้ตัวซิ่นนะคะเนี่ยเป็นไหมทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้งานเล็กงานใหญ่เอาอยู่นะคะ การันตีว่าในความเรียบเนี่ยค่ะต้องมีคนแอบมองคุณเวลาใส่แน่ๆนะคะอันนี้เชิงค่ะเชิงเป็นลายสิบสองหน่วยตัดนะคะตามแบบฉบับของจังหวัดสุโขทัยเป็นอมชมพูค่ะชมพูนิดๆนะคะมีความเป็นน้ำตาลผสมด้วยซึ่งชอบแนวคลาสสิกครูรินแนะนำผืนนี้และยิ่งไปกว่านั้นนะคะผืนนี้นะคะมีการบุผ้ากาวให้คุณแล้วเรียบร้อยสัมผัสสบายตัวนะคะราคาก็สบายใจค่ะ เดี๋ยวครูรินขออนุญาตนะคะพาคุณไป ไปชมด้านหลังนะคะของซิ่นผืนนี้เนี่ยค่ะเย็บติดกันไว้แล้วเป็นวงกลมนะคะ อ่าเรียกว่าเย็บบ่วงค่ะคุณผู้ชม ทุกอย่างนะคะต่อชนกันหมดเลยนะคะจริงๆแล้วบริเวณนี้ค่ะคนนุ่งซิ่นเป็นนำไปนุ่งได้เลยถ้านุ่งซิ่นไม่เป็นต้องเก็บซ่อนข้างในเหตุที่คุณรินเอามาให้คุณชมข้างนอกเพราะว่าอยากให้คุณเห็นรอยต่อนะคะ ผืนนี้ราคา สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะคุณได้งานดีๆแบบนี้ไปเลยนะคะนุ่งสวยได้ยาวนานอันนี้คุณรินเชียร์สุดใจเลยค่ะได้ไปแล้วการันตีไม่ผิดหวังแน่ๆนะคะสนใจทักถามไถ่คุณรินเข้ามาได้เลยค่ะในช่องคำอธิบายค่ะ แม่ค้าพูดง่ายใจดียินดีตอบทุกคำถามขอชมภาพเพิ่มเติมก็ยินดีค่ะสำหรับวันนี้คุณรินสวัสดีค่ะ